สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากรกฎในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และทุกๆคอมเมนต์นะคะที่ให้กับ Nillaya Tarot นะคะ นี้เราลองไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะของชาวกรกฎเป็นอย่างไรกันบ้าง Seven of Wands Queen of Cups Seven of Cups สามดาบ และ Five of Cups นะคะ เอาละชาวกรกฎอาจจะมีในเรื่องราวของการที่คุณรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะคะ มันมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ มันมีอะไรที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน หรือมีอะไรที่ต้องต่อสู้แข่งขันนะคะ คุณอาจจะคิดว่า คนที่คุณดิวอยู่นะคะ เขาอาจจะมีใครคนคุยอะไรอีกหลายๆคนหรืออะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณต้องลงแข่งกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะรวมไปถึงปัญหาอุปสรรคอย่างอื่นนะคะที่มันเข้ามามากมายในความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรือว่าปัญหาที่กีดขวางความรักของคุณนะคะไม่ว่าจะปัญหาในเรื่องของความแตกต่างต่างๆนานาของคุณนั่นเองนะคะ แต่คุณก็มีในเรื่องของความรู้สึกนะคะความรักความรู้สึกที่ดีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะแล้วก็คุณก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็อ่อนโยนต่อคุณดีนะคะ แต่ด้วยปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายตรงนั้นแหละมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจ นะคะสามดาบความเสียใจความ มีความรู้สึก เจ็บปวดนะคะที่แบบว่าบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเรานึกฝันไว้แล้วก็ปรารถนาตรงนั้นนะคะบางทีความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามานะคะเกี่ยวข้องที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึก ถึงความเสียใจในความสัมพันธ์นี้คืออาจจะให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์มากเกินไป นะคะหรือว่าในบางคนเนี่ยก็มีในเรื่องของบุคคลที่ 3-4 เข้ามานะคะ Five of Cups นะคะมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณอาจจะ มีการห่างกันนะคะมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่ามัน อาวรณ์นะคะถึงอดีตการที่แบบว่ามีความรู้สึกว่า อยากที่จะให้ความทรงจำดีๆนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณมีความรู้สึกเสียดายอะไรบางอย่างนะที่มันอาจจะแบบเหมือน จบไปนะคะหรือว่า มีการห่างหายกันไปนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดู energy ของเขาบ้างนะคะเป็นยังไงสำหรับชาวกรกฎในช่วงนี้ Energy เขาคนนั้นของชาวกรกฎในช่วงนี้เขาเป็นเช่นไร King of Swords ดูเขาค่อนข้างเย็นชากับคุณนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับ เขาอยากจะตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดลงไปนะคะนั่นคือสภาพตัวตนของเขาเนาะเขามี energy ของการรอคอยด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่ามีความห่างกันนะคะคุณสองคนมีการห่างกันในเรื่องของระยะทางนะคะ The Chariot ระยะทาง ที่ห่างไกลกันนะคะหรือว่ามีความแบบแตกต่างกันนะคะของคุณสองคนในเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติศาสนาอะไรก็แล้วแต่ นะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องวัยเรื่องอายุนะคะที่แตกต่างกันซึ่งคุณจะรู้ดีแหละ นะคะว่า ถึงแม้จะมีความแตกต่างคุณก็อยากจะสู้แล้วก็พยายามนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเขานะคะเขามีความรู้สึกว่าแตกต่างกัน มันมีการที่แบบว่าห่างกันไปอ่ะก็เลยมีการรอคอยการที่จะให้คุณติดต่อมารอคอยการที่จะให้คุณ มาหานะคะเดินทางมา ด้วยความรักอ่ะ เขาอยากได้ยินข่าวคราวจากคุณเขาอยากได้ข้อความจากคุณเขาอยากพูดคุยนะคะกับคุณทุกๆวันนะ Page of Cups ถ้าเป็นไปได้นะโอ้ Five of Cups อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสองคนเลยอะนะคะเขาก็ Five of Cups คุณก็ Five of Cups เช่นกันนะคะ ความห่างกันในครั้งนี้นะคะมันเป็นความห่างที่ทรมานเนาะ สองคนมีจิตใจที่ตรงกันนะคะว่าเหงา เศร้านะคะคิดถึงอยากเจอนะคะอยากพูดอยากคุยนั่นเองโอเคทีนี้เราลองไปดูนะคะในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแบบว่าเหมือนมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะบางคนอาจจะแบบว่า เคยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์กันนะคะในเรื่องของกำลังใจจิตใจนะบางคนอาจจะช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินด้วยซ้ำนะคะ แล้ว มีคนที่อยากที่จะให้ความรักครั้งเนี้ยมันมั่นคงนะคะมันมีอะไรที่ชัดเจน มีอะไรที่แบบว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะแต่งงานนะคะอยากจะคอมมิตอะไรแบบนี้นะ อีกคนหนึ่งรู้สึกที่แบบมั่นคงมากๆเลยนะคะ ในขณะที่อีกคนหนึ่ง อาจจะมีความรู้สึกว่า ต้องพิจารณาก่อน นะคะ เพราะว่าความรักมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะไงก็ต้องค่อยๆพิจารณาค่อยๆให้มันเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูไปช้าๆอะไรแบบนี้นะคะ Knight of Pentacle นะคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ มันดูช้าช้าแล้วก็เนิ่นนาน แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยมี action อะไรมากมายก่ายกอง ซึ่งตรงข้ามกับอีกคนหนึ่งเลยนะคะ อีกคนหนึ่งอ่ะอยากจะใจร้อนนะคะ <laughs> อยากจะให้มันเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ นึกอยากจะมาหาก็คือแบบอยากจะมาหาอยากที่จะแบบให้ความสัมพันธ์เนี้ยก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ดังใจด้วย พอไม่ได้ดังใจก็โกรธนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ใช้คำพูดอะคำพูดที่รุนแรงนะคะ มาเหมือนพายุเลยนะ แล้วก็แบบเหมือนแบบ ใช้คำพูดที่เชือดเฉือนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจไป นะคะ อันนี้ก็คือ Knight of Swords นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนั่นเองเนาะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นเรื่องที่ตัดกันได้ยากมากเลย The Devil นะคะ เพราะว่าเป็นแรงดึงดูดที่มีให้ต่อกันมากๆนะคะ คุณสองคนเนี่ยมีเคมีที่ตรงกันมากๆนะ แล้วก็แบบมันเหมือน เป็นแรงดึงดูดที่ยากจะอธิบายนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความที่ต้องการซึ่งกันและกันมากๆด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ตัดกันยากเนาะ แล้วก็ยังมีความผูกพัน นะคะ 7เหรียญ ความผูกพันที่เหมือน อีกฝ่ายหนึ่งได้ลงทุนลงแรงไปเยอะแล้วกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ที่คอยดูแลรักษาปลูก ทนุถนอมบำรุงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมากๆเลยนะคะ แต่ก็ หันกลับมามองดูว่าแล้ว มันได้เติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะมีการที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าจากการที่ห่างหายกันไปเนาะ อยากพูดคุยใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ อยากให้มันมีอะไรที่มีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ แต่ก็มีคนใหม่ๆเข้ามาในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีคนใหม่ๆที่เข้ามาอยากที่จะสานสัมพันธ์นะ เอาเป็นว่าก็ มันเหมือนมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ย คุณอยากจะให้ความรักมีความมั่นคงนะ คุณมองไปถึงอนาคตอันยาวไกล เช่นว่า อยากที่จะลงหลักปักฐานกับเขา ถ้าพูดถึงการมีครอบครัว คุณก็อยากมีครอบครัวกับเขาแหละนะคะ หรือว่าเคยพูดคุยกันแล้ว ในเรื่องของความมีเป็นครอบเป็นครัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะต้องบอกว่าคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากเช่นกันนะ ถ้าเขาเป็นครอบครัวของคุณแล้วเนี่ย คุณรักเขามากนะคะ แต่มันก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอย่างอื่นเข้ามานะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มี คอมมิตเมนต์อะไรเนี่ย คุณอาจจะให้ความสำคัญกับครอบครัวของคุณมาก แล้วครอบครัวอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นปัญหาอุปสรรคในความรักครั้งนี้ได้เหมือนกันนะคะ จากไพ่5ดาบซึ่งเป็นใบสุดท้าย อาจจะมีอิทธิพลกับความคิดของคุณนะคะว่า บางที คนรักของคุณนะคะ คุณยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้ากับครอบครัวคุณได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าตัวเขาเองก็อึดอัด นะคะแปดดาบ ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกว่าปัญหานี้มันหาทางแก้ได้ยากรวมไปถึงไอ้ ปัญหาอุปสรรคนานานับประการนะคะที่คุณมีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องที่เคยพูดกันแล้วก็พูดกันซ้ำไปอยู่อย่างนั้นก็ยังหาทางออกไม่เจอสักที นะคะมันเป็นภาวะที่อึดอัดมากแล้วบางคนก็แบบเหมือนไม่ได้พูดคุยกันแล้วไม่ได้เจอเนี่ยมันสร้างความอึดอัดมากๆเลยนะคะแล้วมันแบบ มันหาหนทางที่จะแบบว่า ไปต่อหรือพัฒนาตรงเนี้ยได้ยากนั่นเอง สิ่งที่คุณทำได้ก็คงจะแบบบางทีก็นั่งอยู่เฉยๆนะคะเพราะคุณก็ อยากจะนั่งมองดูเหตุการณ์ไปก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะด้วยอีโก้ของคุณเองด้วยนะคะ บางทีการขาดการสื่อสารที่ดีมีความเข้าใจผิดกัน นะคะในเรื่องของการสื่อสารพูดแรงกันไปมาอะไรเงี้ย แล้วพอเงียบหายกันไปเนี่ยก็มีแต่ความรู้สึกเศร้าคิดถึง แต่บางทีก็ไม่ได้ take action อะไรตัวคุณเองน่าจะคิดถึงเขามากนะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะ take action เพราะว่าคุณยังมีอีโก้อยู่นะคะก็เลยแบบเหมือน นั่งมองอยู่ <laughs> นั่งอยู่บนบัลลังก์เพื่อที่จะมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่คุณก็ต้องยังระวังในเรื่องของ energy ของ5ดาบอยู่นะคะ คือเมื่อเจอกันเนี่ยควรที่จะพูดสิ่งที่ดีต่อกันนะคะเพราะว่าถ้าพูดอะไรที่มันไม่ดีนะคะหรือว่าผิดหูไปโอกาสในช่วงนี้ที่แบบ จะมีการปะทะกันนะคะพอปะทะพูดจากันไม่ดีเนี่ยก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าโอเคยอมแพ้ละนะคะก็เอาที่สบายใจละกันก็เดินหันหลังจากไปเลยอะไรแบบนี้นะคะก็ปัญหาอุปสรรคด้วยบางทีก็มี คนอื่นไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ก็เป็น energy ที่แบบบางทีก็ยังดู ห่างๆดูห่างไกลกันอยู่นั่นเอง <coughs> นี่ก็คือนะคะเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะในช่วงปักนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะลองไปดูความในใจของเขาคนนั้นบ้างนะคะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ ข้อความถ้าเขาส่งให้กับชาวกรกฎได้เขาอยากจะบอกอะไรเอ่ย ข้อความในใจนะคะเขาบอกว่า Hold me tight don't ever let me go นะคะ ช่วยกอดเขาไว้ให้แน่นๆหน่อยอย่าปล่อยให้เขาไปนะคะถ้าคุณนิ่งเฉยเนี่ยเหมือนคุณปล่อยให้เขาไปอะนะคะเขายังไม่อยากที่จะให้คุณปล่อยเขาไปนะแต่บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณยังอยากจะมีเขาอยู่นะคะคุณอาจจะต้องลดอีโก้นะแล้วก็แบบเหมือน ดึงรั้งเขาไว้บ้างอะไรแบบนี้เนาะ เขาอาจจะเล่นตัวอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ถ้าคุณไม่สนใจเขาเลยเนี่ยนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ทำไมไม่ดึงเขาไว้บ้างอะไรแบบนี้ I just feel so unclear so I don't know what to do ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงนะคะ มันค่อนข้างอึดอัดสำหรับเขานะ เพราะทุกอย่างมันดูมืดสลัวแล้วก็ไม่กระจ่างแจ้งนะ เขาเดาใจคุณไม่ออกนะคะ แล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำไงต่อกับความสัมพันธ์เนาะ อันนี้เข้ากับไพ่แปดดาบ คือว่าก็ไม่รู้จะทำไง ก็เหมือนคนที่ถูกปิดตาอยู่นั่นเอง มองอะไรก็ไม่ชัดเจนนะคะ มองไม่ทะลุกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากบอกว่า I just don't want to be a loser in front of you และอย่างเขาก็ไม่อยากจะเป็นผู้แพ้ ผู้สูญเสียต่อหน้าคุณด้วยนะคะ บางทีมันแบบเหมือน ถ้าเขามาเริ่มต้นพูดกับคุณเหมือนเขายอมแพ้นะคะ เป็นคนที่พ่ายแพ้หรือเปล่า หรือว่าแบบเหมือนกับ อะไรที่มัน เขาทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่อยากจะเป็นผู้แพ้หรือผู้สูญเสียในความสัมพันธ์นี้ มีอะไรเพิ่มเติมจากเขาอีกบ้างไหมเนาะ Don't waste your time on me บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าอย่ามาเสียเวลากับเขาเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกน้อยอกน้อยใจบางส่วนของเขาก็ได้นะคะ ต่อไปเราลองไปดูว่า ภาพเหตุการณ์หรือโมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎในช่วงนี้จะเป็นยังไง คุณสองคนนี่เหมือนเป็นคนที่รู้ใจกันเนอะมองตาแล้วรู้ใจนะคะ เหมือนเป็นลักษณะ soulmate อะนะคะเนี่ย ดูแลอีกคนนึงดูแลปฏิบัติดีมากๆเลยอะนะคะ เหมือนกับแบบ เหมือนอีกคนไม่ต้องบอกเลยอะว่าต้องทำอะไรนะคะ เนี่ยมาจัดแจงนะคะ จัดการเรื่องต่างๆให้ดูแล นะคะ เรื่องส่วนตัวอะไรเนี่ยเนาะ ดูแล take care ดีมากๆ มีอะไรอีก นะคะ เมื่อกี้ขึ้นมา2ใบ แต่มันมีความเงียบงันนะสินะคะ 4ดาบ เป็นความเงียบงันที่เหมือนกับแบบมีจิตใจเชื่อมถึงกันอะนะคะ ยังคิดถึงกัน ยังเหมือนกับได้ติดต่อกัน แม้แต่บางที ทางปฏิบัตินะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อ แต่จิตใจอะยังเชื่อมถึงกันอยู่นั่นเองนะคะ ยังคิดถึงโมเมนต์สำคัญสำคัญที่เคยใช้เวลาร่วมกันเนาะ แต่มันเหมือนมีอะไรที่กั้นขวางทำให้ต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เนี่ยในอนาคตนะคะ จะมีคนมาหานะ จะมีคนเดินทางมา จะมีคนกลับมาง้อด้วยนะคะ คนที่เดินจากไปอะ เพราะว่าหัวใจยังเต็มไปด้วยความรัก นะคะ Knight of Wands มันมีความปรารถนาแล้วก็มีความรักยังมี passion อยู่ตรงนี้เนาะ อาจจะมาด้วยข้อความดีๆ อาจจะมาด้วยคำพูดดีๆนะคะ การกระทำดีๆ มาด้วยช่อดอกไม้ มาด้วย ความรักนะคะ ดอกไม้ก็คือความรักที่มีอยู่นั่นเอง ยังไงก็มีความรักอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ ต่อไปเราจะลองไปดู เส้นทางแห่งความรักบ้าง ของชาวกรกฎนะคะ อาจจะเป็นช่วงของต้อง balance ตัวเองนะคะ perfect balance แต่ก็อย่างที่บอกแหละ better high มันมีความนิ่งเงียบอะนะคะ พยายาม balance ตัวเองนะคะ แล้ว อาจจะเงียบหายไปเพื่อที่จะไป balance ตัวเอง เพราะอะไรการเงียบหายก็เหมือนแบบซ่อนตัวอยู่ในความเงียบแล้วมันรู้สึกปลอดภัยอะนะคะ <laughs> ซ่อนตัวอยู่ในความเงียบนะ รู้สึกว่ามันดีกว่าที่จะมาเผชิญหน้า ก็กำลัง finding the key นะ กำลังพยายามหาหนทางอยู่หากุญแจเพื่อที่จะมานะคะ ปลดล็อกหรือว่าไข แก้ไขนะคะ ปัญหายุ่งเหยิงต่างๆ ปัญหาอุปสรรคอันเนี้ยนะคะ พยายามคิดคิดคิดเพื่อที่จะหาคำตอบมันให้ได้นะคะ ว่าจะมีวิธีทางไหนที่จะแก้ไขมันได้นะคะ พยายามหาคำตอบหรือหาวิธีการนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์บ้างกับชาวกรกฎนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง Destiny คือยังไงก็เป็นเรื่องของคู่บุพเพสันนิวาสที่ให้มาเจอกันนะเนาะคุณสองคนอะ Karmic Relationship แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงของ Karmic นะคะ เป็นอะไรที่เป็นเคราะห์กรรม นะคะ เคราะห์กรรมที่แบบต้องเผชิญนะคะ อาจจะต้องมีการห่างกัน มีอะไรที่มันเป็นความทุกข์นะคะ มากกว่าความสุขอยู่ในช่วงนี้นะคะ The Devil เนี่ย ก็อย่างที่บอกคุณยังตัดกันไม่ขาดหรอกในครั้งนี้นะคะ ยังมีการแบบคิดถึงกันอยู่ แต่มันเหมือนมันมีอุปสรรคเยอะเกินไปนะคะ อุปสรรคที่มันก็หลากหลายไปในแต่ละคนนะ บางคนก็มีในเรื่องของ ความรักที่ดูจะเป็นความสมหวังยากมาก บางคนไปเจอในเรื่องของความรักซ้อนนะคะ ความรักที่ไม่ชัดเจน นะคะ นานาสารพัดอะไพ่สองใบเนี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นค่อนข้างจะ toxic นะคะ มันเหมือนกับช่วงนี้อยู่ในช่วงของ เจอกับความทุกข์มากกว่าความสุขนั่นเอง แล้ว Angel อยากจะมาแนะนำอะไรให้กับชาวกรกฎบ้างในช่วงนี้นะคะ Release your ex Make the effort นะคะ แล้วก็ playfulness นะคะ คือถ้าจะแนะนำเนี่ยก็บอกว่าปลดปล่อยพลังงานเก่าๆที่มันไม่ดีออกไปนะคะ เขาบอกว่า the time has come to clear your energy เนี่ยก็คือแบบ มันต้อง clear energy ตัวเองอะนะคะ อย่าให้ ในเรื่องของ energy ลบๆไม่ดีต่างๆเนี่ยนะคะ อยู่เราต้องเคลียร์มันออกไปนะคะ รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือคนอะไรนะคะ เราต้องพยายามเอาสิ่งลบออกไปนะคะ จากใจของเราให้ได้นะคะ ลองพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งดีไหม Great love is worth taking the step you're guided to take ถ้าคุณรักกันจริงนะคะ ถ้าคุณแบบมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่อ่ะ ลองพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกหน่อยได้ไหมนะคะ ลดอีโก้ลงเหมือนเด็กสองคนนี้นะคะ ใส่ความเป็นเด็กเข้าไป playfulness ความจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะทำจิตใจให้เบิกบานนะ ก็ อาจจะตัดความเศร้าความเครียดไปนะคะ จริงๆแล้วความเศร้าความเครียดมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราเองเนาะ ถ้าเราแบบเปลี่ยนโฟกัสนะคะ อย่าไปนึกถึงปัญหามันให้มากนะคะ มีความสุขอยู่ในกับปัจจุบันนะคะ ปัญหาของคุณอาจจะเกิดจากเรื่องอีโก้นะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ ลองลดลงแล้วก็ทำตัวเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับเด็กๆที่เขาสดใสอะโกรธกันก็สามารถคืนดีกันได้อะไรแบบนี้นะคะ อย่าไปนั่งนึกว่าใครจะต้องมานั่ง เริ่มก่อน เป็นคน take action ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะช่วยให้คุณเนี่ยนะ เจอกับความสุขนะคะ ได้เร็วขึ้นนั่นเอง ข้อคิดให้กับชาวกรกฎนะคะ Stop overthinking เนี่ย คุณคิดมากไปหรือเปล่านะ ก็ อย่าไปคิดมากนะคะ บางทีคิดสระตะหลายเรื่องหลายราวเลย เอามาคิดคิดคิดนะคะ เพราะชาวกรกฎอาจจะเป็นคนที่แบบคิดอะไรที่ลึกซึ้งอยู่แล้วนะคะ หรืออารมณ์อ่อนไหวใส่เข้าไปอีกอะไรเงี้ย มันก็คิดเยอะเกินไปนะคะ บางทีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ปล่อยมันไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ก็พยายามนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เดินหน้า นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังพอไปได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ อย่าเอาเรื่องที่มันหนักรกสมองเยอะแยะมากมายมาใส่ นะคะ ให้มันมากเกินไปนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว รวมไปถึงการสมัครคอร์สออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle เพื่อที่จะเป็นนะคะยูทูบเบอร์หรือรับ ดูดวงส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะได้ รวมไปถึงคอร์สอื่นๆนะคะ ในเรื่องของอะไรล่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์นะคะ ด้านล่างนั่นเอง วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ